ขึ้นตัวอักษร JOHJI ขึ้นโลโก้เจาะใจ
สนับสนุนโดยรุ่นพิเศษ Isuzu Mu X The Iconic
รถยนต์ 5 ประตู
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ขวดน้ำดื่มวางบนโต๊ะ
คุณภาคภูมิเล่าเป็นกรณีกรณีไปเลยว่าเจออะไรที่มันไม่จริงแล้วเรากำลังถูกเขาหลอกอะพูดง่ายๆเช่นเรื่องเกี่ยวกับยาลดความอ้วนเงี้ย
ครับ ยาลดความอ้วนแน่นอนครับ การที่จะลดความอ้วนได้เนี่ยมันต้องออกกำลังกายนะครับให้ร่างกายมันได้เผาผลาญใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ควบคุมอาหารอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่เราชอบไปหาทางลัด เพราะพวกนี้มันก็จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ง่ายๆ
คนไทยชอบสายนี้อยู่แล้ว
แค่เอาสติกเกอร์มาแปะพุง
อ่า
ลดความอ้วนแล้ว
อ่า
แค่เอาเม็ดผักกาดแปะหู
อ่า
เอาแม่เหล็กมาหนีบหู
อ่า
จะทำให้เราไม่หิว
เออ เออให้มันทำให้
จะบอกเลยว่าพวกนี้นะครับ ไม่ได้ผลสักอย่าง
อ่า อ่า
ทำให้เราเสียเงินฟรี
อ่า
ดาราหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับที่เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนี่ย
ครับ ครับ
ไปดูใน IG ไปดูในเฟซเขาได้เลยครับ
ครับ
ออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็มาโฆษณาสิ่งเหล่านี้
<laughs>
นะครับทำเนี่ยตรงนี้เราก็พิจารณาด้วยครับ
ต้องพิจารณา
ครับ
แล้วพวกกินเข้าไปอ่ะ
กินเข้าไปก็ไปกดประสาทนะครับกดสมองให้เราไม่หิว
ไม่หิว
นานๆไปเนี่ยก็เป็นจิตประสาทนะครับหรือไปทำให้หัวใจเต้นแรงให้ไปเพิ่มการเผาผลาญของร่างกาย
อ๋อที่บอกว่า
ทำไปทำมาร่างกายก็พัง
ก็แปลว่าถ้าเราพิจารณาแบบตรงไปตรงมาว่ามนุษย์ ขาเข้า
ครับ
คือกินอะไรเข้าไปแล้วขาออกคือการเผาผลาญออก
ครับครับ ใช่
ไม่เท่ากันมันก็ต้องสะสม
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะขาออกคือการออกกำลังกายทำให้มันออก
ใช่ครับ ใช่
นักมวยถึงกินเยอะได้แล้วไม่อ้วนแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ต้องกินให้มันลดลง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
หลักการคืออย่างนี้แต่เราไม่เอาอย่างนี้ไงเราจะเอาสบายกว่านี้ไง
อย่างนี้เลยฮะ เราไม่เอาไงเราจะสบายไง
แล้วใน5 ปีมันได้ทำให้สถานการณ์พวกนี้ดีขึ้นไหมครับ
ทุกวันนี้ครับคนรอบข้างเราอ่ะก็ยังไปซื้อหามากินอยู่
ครับ
แสดงว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
นี่ไงล่าสุด
รู้ ว่ามันรู้
เมื่อกี้ช่างแต่งหน้าที่กำลังแต่งหน้าให้เขากินอะไรนะ
กินยาระเบิดต้อ กินยาตรงเนี้ยเราไประเบิดที่ลูกตาเราเนี่ย
กินยาเข้าไปในกระเพาะแล้วมันจะขึ้นไประเบิดต้อให้ก็แสดงว่ายังมีคนเชื่ออะไรแปลกๆแบบนี้
สลายต้อ ใช่ผมต้องการทำให้คนพวกนี้เลิกเชื่ออันนั้นคือทำให้ผมประสบความสำเร็จแล้ว
โอเคอีกอันหนึ่งที่คุณเคยทำมาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มความสูง
โอ้โหเยอะมากมีตั้งแต่สติกเกอร์แปะเพิ่มความสูง
อะไรแปะขาแล้วเพิ่มอ่ะ
ใช่ครับ
มันไปทำอะไรกับกระดูกอะไรเงี้ย
หรือว่ากิน อาหารเสริมอะไรบางอย่างทำให้กระดูกยืดได้
อาหารเสริม
หลักการง่ายๆก็คือผู้ชายเนี่ยหยุดสูงประมาณอายุประมาณ18ปี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอายุ30เราไปกินอาหารเสริมเพิ่มความสูงได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะอายุมันเกินแล้วกระดูกมันปิดแล้ว
ไม่ได้ มันหยุดการสูงมาตั้งชาติหนึ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่นะครับ พยายามที่จะบอกเราว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเพิ่มความสูงได้อีกแม้ว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยมั่ว นะครับ มั่ว
งั้นซื้อให้ลูกกินหรือไง
เนี่ยตรงนี้มันพิสูจน์ยากแล้วเพราะลูกอ่ะอายุยังไม่เกินไง
เริ่มพิสูจน์ยากแล้วไม่รู้ ฮะ
ถ้ากินตัวนี้ไปมันอาจจะไปช่วยเพิ่มหรือเปล่า ถูกไหมฮะ
เป็นจุดขายเขาได้แล้ว
เป็นจุดขายได้แล้ว
แต่เพราะยาหรือเพราะอะไรเราไม่รู้
สิ่งที่จะทำให้เรามีความสูงนะครับมันก็คือกรรมพันธุ์ละส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
แน่นอน
อาหารการกินนะครับที่ถูกหลักโภชนาการนะครับการออกกำลังกายเป็นประจำการพักผ่อนเพียงพอโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้เราสูงได้มากกว่าพ่อแม่
ครับ ครับ ที่ผมได้ยินมานะนี่บอกเผื่อใครกำลังหา เด็กต้องไม่นอนดึกนะครับ เด็กต้องมี
ครับ
golden period ของการนอนคือไม่นอนดึกและได้เวลานอนที่เพียงพอ
ใช่ครับ ครับ
เพราะโกรทฮอร์โมนมัน ไม่หลั่ง
ไม่หลั่ง
ตอนที่ควรจะหลั่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อันนี้เรื่องจริง
ใช่ครับ
โอเคแต่ส่วนไอ้ยาต่างๆ เขารู้ว่าคนอยากสูงเขาก็เลยหามาว่าทำไงถึงจะขายได้
ใช่
อีกอันยอดนิยมเลยครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราผิวขาวแหวกกรรมพันธุ์
คือเอางี้นะเราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ของเราได้ เราผิวยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ที่เขาขายยาลอกผิวยานู่นนี่นะครับ มันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวก็คือลอกข้างนอกออกนะครับสุดท้ายร่างกายมันก็ค่อยๆสร้างขึ้นมาเสริมปรับขึ้นมาเป็นสีเดิม
ปรับขึ้นมาเหมือนเดิม
ไอ้พวกเนี้ยกินเข้าไปนะครับหรือเอาไปทาเนี่ยเป็นสารเคมีทั้งนั้น เป็นกรดกัดผิวครับ บางคนก็อาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วย ถ้าเกิดใช้พวกนี้ไปบ่อยๆ นะครับไม่มีใครขาวแหวกกรรมพันธุ์ได้ บางอันเนี่ยโฆษณาเวอร์มากนะครับถ้าโฆษณาว่ากินแล้วตาดำขาวได้เนี่ยคงโฆษณาไปแล้ว นะฮะ
<laughs> มีทั้งกินทั้งฉีดเลยเนี่ย
มีทั้งกินทั้งฉีดทั้งทุกอย่างครับ ฉีดกันเองอะไรก็มีนะครับเสี่ยงติดเชื้อเสี่ยงอะไรอีกครับ
เหล่านี้แปลว่าคุณไปเปิดดู Facebook หรือสื่ออื่นทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ที่พูดมาเนี่ยมีครบเหมือนเดิม
ที่พูดมาไม่ได้หายไปจากประเทศไทยครับมีเต็มฟีดเลย
ถ้ายังมีอยู่ก็แปลว่าเขายังได้ตังค์อยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมเขาถึงไม่หายไป
ใช่ครับ
ก็น่าสนใจนะครับคนที่เป็นเหยื่อก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับมีคนบางคนเอาเงินไปจากคุณโดยคุณไม่ได้ประโยชน์และอาจจะบาดเจ็บได้ด้วย
ใช่ ครับ
จากสุขภาพนะฮะยาเพิ่มขนาดของผู้ชาย
ผู้ชายก็ต้องอยากจะ มีอวัยวะเพศที่ใหญ่
ครับ
ว่าเพราะมีความเชื่อที่ว่าถ้าใหญ่แล้วผู้หญิงจะชอบนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย การที่ทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้นะครับเราต้องรู้หลักการก่อนนะ
ครับ
สมมติว่าผมเกิดอารมณ์ปุ๊บเฮ้ยมันใหญ่ได้ยังไง
เลือดส่งเข้าไป
เลือดมันเข้าไปหล่อเลี้ยง ในนั้นน่ะ
ครับ
ในอวัยวะเพศเรามันจะมีฟองน้ำ
ครับ
นึกถึงฟองน้ำพอมีน้ำอิ่มเข้าไปอิ่มตัวปุ๊บเนี่ย
เต็ม
มันก็เต็มมันก็ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับทีนี้มัน
ครับ ไม่ต้องทำท่าก็ได้ฮะไอ้อย่างนี้ไม่ต้องก็ได้
ทั้งสองกำมือหลวมๆ
คุณเล่าเฉยๆก็ได้คุณจะโอ้โห
เดี๋ยวไม่เห็นภาพไหมฮะ
คุณจะดับเพลิงเหรอฮะคุณจะดับเพลิงเหรอฮะ โอ้โห
ไม่ครับก็คือจะกำลังจะบอกว่า
ก็เล่า
มันแค่ไหนมันใหญ่แค่ไหนก็แค่นั้น
กรรมพันธุ์
เพราะฟองน้ำคุณมันเล็กแค่นั้น แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะใหญ่ขึ้นได้บ้างถ้ามีการนวด
ครับ
เพราะว่าเลือดไปหล่อเลี้ยงดีใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ทำให้ตรงนี้มันเติมเต็มได้มากขึ้นมันก็อาจจะใหญ่ขึ้นได้นิดหน่อย
ครับ
ครับ
<laughs>
บางคนก็ไปฉีดน้ำมันมะกอกนะครับไปฉีดยาอะไรบางอย่าง
หมอเถื่อนที่ทำให้
บางทีทำกันเองครับพี่
อ๋อทำกันเองก็มี
สุดท้ายเป็นไงครับเน่า ประมาณ 80-90% นะครับต้องไปให้หมอนะตัดทิ้ง
ในฐานะที่คุณภาคภูมิเป็นคนที่ถ้าจะเปิดเผยความจริงของเรื่องบางเรื่องที่มันไม่จริงอยู่คุณก็ต้องเข้าไปส่อง
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
คุณก็ต้องเข้าไปหาว่ามันมีอะไรที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลเขา
ใช่ ใช่บางทีเขาถามเรามาบางทีเขาถามเรามาใน inbox ถามมาเยอะมากเราก็รู้ว่าเฮ้ยแสดงว่าเรื่องนี้คนให้ความสนใจ เราน่าจะหยิบมาเป็นประเด็น ในการให้ความรู้อันนี้ก็คือคอนเทนต์มันวิ่งมาหาเราเอง
มีทั้งแบบเราหาเองมีทั้งแบบคนถามเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะสิ่งที่ผมจะถามก็คือคุณจากข้อมูลที่คุณมีเนี่ยมันเห็นเป็นภาพรวมยังไงไหมเช่นกลุ่มที่เป้าหมายของเขามักจะเป็นกลุ่มนี้เด็กผู้หญิงคนชราสุภาพบุรุษหรืออะไรแล้วก็เขากลไกของเขาเขามักจะใช้วิธีแบบไหนยังไงเพื่อให้เรารู้เท่าทัน
ทุกระดับพี่ไม่ว่าเราจะเรียนอะไรมานะครับไม่ว่าเราจะจบอะไรมาไม่เว้นแต่ระดับด็อกเตอร์
จริงเหรอ ก็เสร็จได้เหมือนกัน
ก็เสร็จได้เหมือนกันถ้าไปจ้าเอ๋ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่ไม่แน่ใจ ก็อาจจะโดนได้เหมือนกัน ประเทศเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะอ้างอิงกับไสยศาสตร์ตั้งแต่เราเกิดมาจนตาย
ก็จริง
เราจะไม่ค่อยนึกถึงวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องแรกๆซึ่งไม่เคยพิสูจน์ได้แต่ก็เขาก็บอกว่าให้เชื่อไว้ก่อนนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรประมาณนี้พี่มันทำให้กระบวนการที่เราจะสงสัยในทางวิทยาศาสตร์อะ หัวใจของวิทยาศาสตร์
ถูกคำนี้เลย
ต้องสงสัยก่อน
ใช่
ว่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมันมีกลไกทำได้ยังไง พอสงสัยปุ๊บพิมพ์เข้าไปใน Google หาคำตอบครับทีนี้
ใช้สื่อนั่นแหละกลับย้อนกลับ
ใช้สื่อนั่นแหละย้อนกลับไปแล้วเลือกเฉพาะที่ แพทย์ หรือว่านักวิชาการมาตอบ
อ๋อ หรือเป็นองค์กรหรือเป็นหน่วยงาน
องค์กร อย.อะไรที่เขาลงไว้อย่าไปเชื่อไอ้ผลิตภัณฑ์นะอันที่เขาพยายามจะหลอกคุณอีกเพราะว่ามันมีเป็นร้อย
ร้อยเจ้าอ่ะพูดง่ายๆ
ร้อยเจ้าอ่ะพูดง่ายๆคุณอาจไปเจอเจ้าอื่น
กำลังหนีเจ้าเอไปโดนเจ้าบี
ให้ไปดูเพจองค์กรที่เขาให้ความรู้นะครับโดยเฉพาะพวกอย.พวกอะไรอย่างเงี้ยได้
ครับ นั่นคือวิธีเดียวที่
แล้วคุณจะรู้เลยว่าโอ้โหมันหลอกเราเว้ย รู้ว่าโอ้ 90% เลยนี่หว่า
สมมุติผมไอ้พวกสรรพคุณต่างๆที่วิเศษมากมายเนี่ยที่ดีๆที่เราเห็นโอ้ยไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็ดีดี ไม่จริงสัก 90%
ใช่ครับของจริงอ่ะที่รักษาโรคได้หรือทำให้ร่างกายเราดีขึ้นอ่ะ
ครับ
มันคือยา ยาไม่สามารถที่จะมาโฆษณาอะไรแบบนี้ได้เพราะมันถูกกำกับอยู่
มันมีหน่วยงานควบคุมอยู่
ใช่สิ่งที่คุณกำลังกินเข้าไปนั้นน่ะส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเสริม
ครับคำว่าอาหารเสริมคือ
ภาพหมอแล็บนิ่งค้าง ขึ้นข้อความ Coming up
โรคปัจจุบันนะที่ทำให้คนตายมากสุดก็คือส่วนใหญ่จะเป็นมะเร็ง
ออกข่าวโทรทัศน์เลย
ล่าสุดมีกินแมลงสาบด้วยนะครับแล้วจะลดความอ้วนได้
โอ้รถดิมันอ้วกแตกอย่างเดียวอะ